สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีเดือนกันยายน วันที่ 18 พ.ศ. 2568 จะพามาดูแปลนบ้านนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก ในวันหนึ่งที่บ้านมัน เข้าอยู่ได้แล้วก็สำเร็จเราก็จะได้กลับมาดูว่า วันหนึ่ง ได้มีรูปภาพแบบนี้เก็บไว้นะครับ ตอนนี้เป็น ทางขึ้น ของโถงหน้าบ้าน ครับอันนี้ก็จะเป็นโถงหน้าบ้าน ขึ้นไปปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโถงหน้าบ้านไปถึง ตรง ห้องที่2ตรงนั้นนะครับ ส่วนพอเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้เป็นโถงหน้าบ้านปุ๊บ บันไดขึ้นจะมีประมาณ3ขั้นนะครับตรงนี้ประมาณ3ขั้น ขึ้นมา ปุ๊บก็เป็นโถง ตรงนี้จะมีห้องนอนตรงนี้จะมีประตูเข้าไปด้วยนะครับประตูเข้าไปห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็จะเป็น2ช่องนี้นะครับ2ช่องนี้ นะ ส่วน ห้องนอนก็คือ ห้องนอน ห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะแปะแค่คานนั่นแหละ แล้วก็เลยผนังของห้องนอนใหญ่จะเลยออกมาทาง ด้านข้างหน้าบ้าน เลยคานตัวนั้นออกมาเพราะว่าคานตัวนั้นจะเป็นสำหรับห้องที่เอาให้แฟน เป็นตู้เป็นห้องใส่เสื้อผ้านะครับเป็นห้องที่แต่งตัวนะเก็บเสื้อผ้า ก็ทำเป็นห้องหนึ่งเลยแยกนะครับ แล้วก็ ตรงนั้น ที่เห็น เป็นคานตรงนั้นก็จะมีห้องน้ำ2ห้องนะครับแยกเป็น2ห้อง สำหรับห้องนอนใหญ่ แล้วก็ห้องนอนเล็กซึ่ง ก็ไม่เล็กนะครับ เป็นห้องนอนสำหรับของไบอันอันนี้เป็นห้องนอนของไบอัน ถัดมาจะเป็นของห้องนอนแจ็คนะครับห้องนอนแจ็คก็จะขยับผนัง ออกเข้าไปจากคานตัวนี้ ให้พอดีประตูที่จะ พอเหมาะกับประตูที่จะเปิดเข้าห้องไบอันได้นะครับจะมีประตูเปิดเข้าตรงนี้ห้องเข้าห้องใหญ่ แล้วก็ห้องของไบอันก็จะประตูเปิดเข้าตรงนั้นนะครับ ส่วนห้องแจ็คก็จะประตูก็จะมีประสานประตูเลย อยู่ด้วยกัน ตรงนี้เป็นห้อง นั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นห้องรับแขก นะครับก็จะเป็น2ช่องนี้นะครับ ส่วนช่องนี้ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำสำหรับ ของแจ็คแล้วก็เป็นห้องน้ำรวม นะครับจะใช้เป็นห้องน้ำที่มี2ประตู แล้วก็ตรงนี้ ต่อจาก ด้วยกันกับห้องตรงนั้นนะตรงที่เลยคานไปเนี่ย ก็จะเป็น ห้องกินข้าวครับห้องกินข้าว ส่วนตรงนี้จะเป็นออฟฟิศนะห้องทำงาน จะกั้นไว้เพื่อให้เป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็จะได้ เงียบ มีสมาธิจะได้มีสมาธิในการทำงานนะครับ ส่วนห้องนู้น เห็นเล็กๆนั่น ก็จะเป็นพื้นที่ข้างนอกบ้านตัวบ้านนะเป็นบันได ขึ้นจากทางด้าน มาจากโรงรถนะครับโรงรถอยู่นู่น ก็จะเดินลงจากรถแล้วก็จะเดินขึ้นมา ตรงนี้ ขึ้นมาไปในบ้าน แล้วก็พอขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น แผงไฟนะครับผมจะวาง ตู้คอน sumer ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะทำประตูเปิดเข้าไปด้านหลังเป็นห้องครัว ห้องซักล้าง นะครับ โดยรวมๆกับประมาณนี้สวนป่ากฐินข้างหลังนั่นนะครับก็เรียงโลกอยู่นะตรงนั้นก็จะเป็นชุดสำหรับเก็บน้ำ กรองน้ำนะกรองน้ำต่างๆนะ ก็จะทำให้ ก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป นะครับ ก็โดยรวมกับประมาณนี้ ที่วางแผนไว้นะครับ เดี๋ยวก็ เจอกันใหม่ก็ครั้งหน้าก็จะ อาจจะมีความคืบหน้าอะไรก็เดี๋ยวจะลงไว้เพื่อ จะได้เอาไว้ดูสำหรับอนาคตเนาะสิ่งที่ผ่านมาแล้ว มันก็จะถ้าเราไม่อัด เก็บไว้มันก็จะ ผ่านเลยไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูถ้าเกิดเราดูจาก ด้านหน้าตัว ทางเข้ามาก็จะเห็น ว่าตัวบ้าน มันก็จะนี่ทางเข้านะ ทางเข้าประตูที่ว่าเรามาจาก ด้านหน้าไร่นะครับเข้ามาก็จะเป็นลานหน้าบ้าน ซึ่งก็จะเป็นพวก ลานทำกิจกรรมหน้าบ้าน อันนั้นก็จะเป็นตัวบ้าน นะครับประตูบ้านแต่ว่าบันไดจะทำขึ้นด้าน ข้างให้มันขึ้นไปทางทิศเหนือ นะครับลงจากลานจอดรถก็ จะเป็น ขึ้นบันไดตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับวิวโดยรอบก็ ต้นไม้ นะต้นไม้เยอะ มากเลยแต่ว่าต้นไม้พวกนี้ คงต้องเอาออกทั้งหมด นะครับเกือบทั้งหมด เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นไม้ใหญ่นะครับเพื่อเอาไว้ปลูก อาจจะทำเป็นป่ากระชายนะเอาไว้ ให้ มีรายได้พิเศษนะครับรายได้ ในการ ทำการเกษตร ประมาณนั้นนะครับ